จิตศึกษาสู่ปัญญาภายใน การศึกษาสร้างคนบนความคิด มุ่งสู่จิตเกิดปัญญา มหาศาล ให้หลุดพ้นสิ่งครอบงำทางวิญญาณ เพื่อพบพานแก่นแท้ในตัวตน มีสติรู้ตัวไว้ไม่หุนหัน จดจ่อพลันทำสิ่งใด จักเกิดผล รู้อารมณ์ข่มใจอย่างแยบยล จิตกุศลเห็นคุณค่าให้เกียรติกัน จงเป็นกลางยอมรับความแตกต่าง เกิดหนทางกูลเกื้อเพื่อสร้างสรรค์ รับผิดชอบมีวินัยใจผูกพัน พร้อมแบ่งปันความรักความห่วงใย จิตศึกษาสู่ปัญญาศึกษาจิต ฉลาดคิดรู้ปล่อยวางมีหวั่นไหว จิตวิญญาณและอารมณ์บ่มเพาะใจ จากภายในครวญใคร่คิด พินิจตน